อยากงกเราใช่ไหม ได้
เอามา
ขอกินหน่อย
เอามาคืนมา เอาคืนมา
โอ้เอาไปเลย
แชมป์แกล้งเราเหรอแชมป์แกล้งประดาทำไมอ่ะ
โทษอ่ะเราขอโทษ
ลอง
จะเอาผ้าเช็ดหน้าให้อ่ะ
แชมป์แกล้ง เฮ้ยประดาหน้าแกหน้าเราเป็นไรอะ แชมป์แกล้งเรา
ไม่อยู่แล้วไปแล้วจ้า
เฮ้ยแชมป์พาไปซื้อขนมหน้าปากซอยหน่อยดิ
น้ำปักซอยไม่ได้หมวกกันน็อกอ่ะเดี๋ยวไปเอาหมวกกันนะ
เดี๋ยวลองเนี่ยแหละ
อ่ะสุดนี้หมวก
มาได้ลองนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากโอเครีบๆมานะ เฮ้ยแชมป์แกล้งเรา <laughs> ตู่โดนแชมป์แกล้งแล้ว แชมป์ตายแน่
โอ้บ๊ายบายไปก่อนนะฝากหมวกไปเก็บบ้านด้วยนะ
ขาวไม่หมีเลยว่าดิ สมน้ำหน้า ปุ้ม
แค่อย่าให้รู้นะว่าใครทำ
ปล่อยวางบ้างก็ได้
ขนมใครเนี่ยวิปครีมกินได้ปะเนี่ย อร่อย ว่าแต่เมื่อกี้ใครมากดกิ่งหน้าบ้านเราอะ
ของเพื่อนก็เหมือนของเรา อ๋อ เฮ้ยวิปครีมไม่นา
บังอาจจะมาแกล้งเราได้ต้องเจอนี่ใส่เข้าไปเอาเยอะๆเลย อ้าวปาดากินน้ำก่อนอ๋อเราหายโกรธแล้วแค่อย่าให้รู้นะว่าใครทำ
ว้าย จะโถ เราโดนอีกแล้วอ่ะ
ต้องเจอท่าไม้ตาย <laughs> ปาดา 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 เข้าทาง
อุ้ย
ฝนตกฝนตก
น้ำอะไรอ่ะฝนตกเหรอ อุ้ย แป้งนี่หว่า
ปาดา
แชมป์แกล้งเราเหรอ
ปาดาบายบาย
แชมป์แกล้งเราเหรอ แชมป์โยนเดี๋ยวนี้ ไอ้บ้าผูกขากับเก้าอี้อีกตายแน่
แอบเอาเหรียญเราไปเล่นเหรอ <laughs> เฮ้ยฟาดานี่เก่งจริงเลยนะอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวเราซื้อมาให้
<laughs> ตอนนี้เราร้อนมากเลยอ่ะเราอยากกินเป๊ปซี่อ่ะขอแค่ขวดหนึ่งก็พอ
อ้าวปลาดารางวัลของผู้ชนะ ซอสพริกในเป๊ปซี่ <laughs> มาใส่เข้าไป ไปเลย
ทำไมมันเผ็ดอย่างนี้ เฮ้ยนี่มันซอสพริกนี่หว่า เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนไม่ใช่เรานะไม่ใช่เรานะ